เคยเห็นกับผมที่เล่น แบด เล่นสนุกอะไรพวกนี้กันมาเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของผมนะครับ คือการตีเทนนิสนะครับ ที่พันคลิปนี้ที่ผมไปซื้อมาจากดีแคทลอนนะครับ แล้วก็ลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้ลูกที่แข็งที่สุดนะครับ ในการเล่นนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะนะครับ เขาจะใส่ลูกไว้อย่างนี้นะครับนักกีฬา แล้วเขาก็จะบีบดูนะครับ อย่างนี้ครับ กล้องอยู่ทางนี้ครับ กล้องต้องไปทางนี้ครับ ก็คือจะเสิร์ฟนี้นะครับ เท่ๆเก๊กๆไว้ก่อนนะครับ เขาไม่รู้หรอกว่าเราเก่งไม่เก่งนะ นิ่มครับ โยนไปให้เด็กเก็บบอล เอาเอามาเอามาเอามา ทำกันไอ้นี่นะครับ เอ่อ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ผมถือว่าผมเป็นเด็กเก็บบอลนะครับ ลูกก็จะเด้งมาหาผมอย่างนี้ครับ เขาไม่สนใจเราเด็กเก็บบอลไม่ อย่างนี้ครับเขาอยู่ครับอย่างนี้เลย แล้วก็ถ้าเขาเรียกลูกนะครับ เด็กเก็บบอลก็ชูอย่างนี้แล้วเขาโยนลูกไปให้เขาเห็นไหมครับ พอเขาโยนลูกมาปุ๊บเด็กเก็บบอลต้องรีบวิ่งไป อย่างนี้ครับ อ่า ต่อไปนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ในเมื่อเราได้ลูกแข็งแล้วนะครับ เราก็จะตีให้ดู การจับไม้นะครับ อันนี้คือผมไม่มีความรู้นะครับ แต่ผม เขาบอกว่าอย่าสะบัดข้อมือนะครับ คือถ้าตีแบดถ้าสะบัดนี้พี่ครับ พังครับ เพราะไม้เทนนิสหนักมาก ให้ทำแบบแข็งๆไปเลยครับ ดูนะครับ คือคือเทนนิสไม่ค่อยมีลูกอย่างนี้หรอกครับ ลูกอย่างนี้น้อย แต่จะเป็นลูกแบ็คแฮนด์หรือว่า โฟร์แฮนด์มากกว่า ทำข้อแข็งๆไปเลยครับ แบ็คแฮนด์นี่ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ เราตีไม่เก่งแต่ท่าและเสียงต้องได้ก่อนอย่างนี้นะครับ ปุ๊บปุ้ง ปุ๊บปุ้งอย่างนี้นะครับ อ่านะครับ ปุ๊บปุ้ง ปุ๊บปุ้ง ปุ๊บปุ้งอย่างนี้นะครับ ทำทันไหมครับ ทีนึงนะครับ คือกล้องต้องอยู่ทางขวาครับ ว่า อย่างนี้ก่อนนะครับ โยนไปโยนไปให้ลูกต้องโยนให้เด็กเก็บบอลนี่คือโยนแบบมั่วๆอย่างนี้แหละ ก็หยิบมันมา หายไปแล้วครับ คือกล้องกล้องอะช้าครับ คือ ผมไม่รู้จะพูดยังไงดี คือ คือแค่นี้ก่อนแล้วกัน